สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพัทลุงนะครับ อยู่ที่สวนของคุณอารี ซึ่งเป็นแปลงทดลองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพัทลุงนะครับ ปลูกต้นภูพานเฮอยู่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นทั้งหมด เจ็ด แปลง ซึ่งเป็นแปลงสาธิตในการปลูกต้นภูพานเฮทั้งแบบปลูกเพื่อเก็บผล และก็ปลูกเพื่อตัดยอด เป็นแปลงทดลองในการปลูกต้นภูพานเฮคู่กับพืชต่างๆนะครับ อย่างเช่นแทรกกับต้นคูปัวซู ละมุดฝรั่ง สละ ทุเรียน มะละกอ และก็กล้วยนะครับ เป็นแปลงทดลองในการใช้ซากพืชคลุมดินนะครับ โดยคุณอารีใช้ใยมะพร้าวเป็นวัสดุในการคลุมดิน เพื่อลดการระเหยของน้ำในดินทำให้ดินมีความชุ่มชื้นอยู่นาน
ที่พื้นนะคะพี่อาลีบอกกับเราว่ามันจะเป็นดินสามสี ซึ่งมันจะมีพวกวัสดุปลูกอื่นๆที่ไม่ใช่ดินด้วยพวกเนี้ย พี่อาลีจะใช้ ล่อรากอากาศพี่อาลีต้องการให้ลำต้นมันใหญ่ ก็เลยหาวัสดุปลูกพวกขุยมะพร้าวอะค่ะที่เก็บความชื้นได้ดีเนี่ยมา ทับรากไว้มาล่อรากไว้ให้รากมันไปหาในส่วนชื้น ผลพลอยได้ก็คือลำต้นใหญ่
อย่างแปลงนี้เป็นชุดแรกที่คุณอารีปลูกอายุประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนครับ
และนี่เป็นจันแรกปกติจันแรกเนี่ยจะไม่ติดผล แล้วก็ เดินทางมาทั่วทั้งประเทศนะครับเราไม่เคยเห็นต้นที่ออกจันชุดแรกแล้วจันใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็อันนี้ติดผลประมาณสองร้อยกว่าผล ในหนึ่งจันครับ ทั้งหมดนั้นเกิดจากการดูแลสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็การจัดการดินการจัดการน้ำเราจะเห็นต้นภูพานเฮเนี่ยต้นเท่าต้นมะพร้าวเลยฮะ ซึ่งในในภาคอีสานหรือในภาคอื่นเนี่ยจะมีขนาดต้นเล็กกว่านี้ นี่เป็นสภาวะแวดล้อมของการปลูกพืชที่เหมือนเป็นพืชประจำถิ่นคือ ชอบอยู่ในภาวะร้อนชื้นนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็เป็นพื้นที่เหมาะสมแก่การปลูกภูพานเฮที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ซึ่งคุณอารีเป็นศูนย์รับซื้อผลผลิตและจำหน่ายต้นพันธุ์ประจำจังหวัดพัทลุงและอำเภอกงหรา ดูแลรับซื้อผลผลิตในจังหวัด โดยจังหวัดพัทลุงจะมีศูนย์ประจำอำเภอที่รับผิดชอบในเขตอำเภออยู่ หก ศูนย์ คือ หนึ่ง ศูนย์อำเภอกงหรา ดูแลโดยคุณอารี สอง ศูนย์อำเภอเขาชัยสน ดูแลโดยคุณสมเกียรติ สาม ศูนย์อำเภอตะโหมด ดูแลโดยคุณอิสมาแอน สี่ ศูนย์อำเภอควนขนุน ดูแลโดยคุณสมบูรณ์ ห้า ศูนย์อำเภอเมืองพัทลุง ดูแลโดยคุณเกษร และ หก ศูนย์อำเภอปากพยูน ดูแลโดยคุณเบญจรงค์ แต่ละศูนย์จะรับซื้อผลผลิต จำหน่ายต้นพันธุ์ และให้ความรู้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยเกษตรกรในพื้นที่จะต้องนำผลผลิตของตัวเองไปขายที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุด เพื่อที่เกษตรกรจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปจำนวนมาก ท่านใดที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภูพานเฮ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์รับซื้อผลผลิตและจำหน่ายต้นพันธุ์ประจำอำเภอหรือจังหวัดใกล้เคียงท่าน หรือติดต่อที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์บริษัทภูพานเฮ สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแลนด์ จำกัด